Tech for you.
สวัสดีคุณผู้ชมครับ มาดู smart plug ปลั๊กไฟอัจฉริยะที่สามารถควบคุมการทำงานด้วย Wi-Fi โดยใช้มือถือหรือว่าแท็บเล็ตในการควบคุม รองรับคำสั่งการทำงานผ่านแอปพลิเคชัน Smart Life หรือว่า tuya smart เป็นปลั๊กไฟแบบสำเร็จรูป ก็คือเอาเครื่องใช้ไฟฟ้ามาเสียบใช้งานได้เลย อุปกรณ์อะไรบ้างที่น่าจะมาเสียบก็คือเครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วไปนะครับพัดลมตู้เย็นทีวีหม้อหุงข้าว หรือว่าเครื่องเสียงหลอดไฟก็ประมาณนี้ก็คืออุปกรณ์ที่กินพลังวัตต์ไม่มากนะแอปพลิเคชัน Smart Life รองรับทั้งระบบ iOS และก็ Android แล้วก็ยังรองรับสั่งงานด้วยเสียงด้วย อย่างเช่น Amazon Alexa หรือว่า Google Home Google Assistant สั่งงานด้วยเสียง รองรับไฟ 100 ถึง 240 โวลต์ก็คือรองรับแบบ global คือรองรับทั่วโลกเลยนะครับ ตั้งแต่ไฟ 100 ถึงไฟ 240 โวลต์ เป็นระบบ Wi-Fi ขนาด 2.4 กิกะเฮิรตซ์เป็น smart plug ไฟก็คือเป็นแบบเหมือนปลั๊กไฟนี่นะก็คือมาเสียบแล้วก็นำเครื่องใช้ไฟฟ้ามาเสียบเข้าอีกทีหนึ่งก็เป็นการควบคุมการปิดเปิดได้แล้วนะครับ ในกล่องก็มีประมาณนี้ แล้วก็มีคู่มือ การใช้งานก็คงจะแนะนำแค่ว่าติดตั้งแอปการเชื่อมต่อ Wi-Fi อะไรอย่างนี้นะครับ มี QR code แอปทั้ง Smart Life แล้วก็ tuya smart ข้อดีของตัว Smart Plug แบบนี้ก็คือง่ายง่ายต่อการใช้งาน User ไม่ต้องมีความรู้อะไรมากมายนะครับ ก็คือเหมือนปลั๊กไฟทั่วไป ไม่ต้องมา DIY ไม่ต้องมาต่อสายอะไรให้ยุ่งยาก ไม่ต้องมีความรู้ทางเทคนิคเรื่องไฟฟ้าอะไร หน้าตาเครื่องประมาณนี้ อันนี้เป็นเต้ารับแบบ US ก็คืออเมริกาขาแบนอย่างนี้ แต่ถ้าเป็น EU ยุโรปก็จะเป็นขากลม ก็รองรับไฟแบบอัตโนมัติก็คือ AC 100 ถึง 240 โวลต์นะครับ ไฟออกก็เท่ากันนะ กระแสออกอยู่ที่ 16 แอมป์ max นะครับ ข้อแนะนำนะสำหรับผู้ที่ใช้งานนะครับ เขาบอกว่ารองรับถึง 16 แอมป์ 16 แอมป์เนี่ย ถ้าตีเป็นกำลังวัตต์ก็คือถึง 4,000 วัตต์เลยนะครับ เอา 240 ไปคูณกับ 16 จะได้กำลังวัตต์สูงสุดนะครับ นะก็คือเกือบ 4,000 วัตต์เลย คือ 3,800 นะครับ แล้วให้หาร 2 นะครับ หาร 2 นะ เพราะฉะนั้นก็คือปลั๊กไฟอัจฉริยะตัวนี้ smart plug ตัวนี้ จะสามารถใช้ไฟได้ต่อเนื่องสูงสุดอยู่ที่ 2,000 วัตต์ แต่ก็รองรับไฟสูงชั่วขณะชั่วคราวสั้นๆ ระยะสั้นๆนี่เกือบ 4,000 วัตต์ ที่เขาเขียน 16 แอมป์ max นี่ก็คือเราไม่ได้ใช้แบบต่อเนื่อง ถ้าใช้ต่อเนื่องคือตัวเครื่องจะร้อนแล้วก็ไหม้เสียหายได้ง่าย แนะนำให้ใช้แค่ครึ่งเดียวพอนะ ใช้ต่อเนื่องครึ่งเดียวนะครับ ก็อย่างเช่นพวกทีวีตู้เย็นหม้อหุงข้าว หรือว่าพัดลมอะไรอย่างนี้ ที่กินกำลังวัตต์ไม่ถึง 2,000 วัตต์นะครับ ประมาณนี้ ก็จะมีสวิตช์ปิดเปิดตัวเดียวตรงนี้ก็แนะนำให้เป็นเต้ารับที่มี 3 ขานะ มีกราวจะได้มีความปลอดภัย อย่างเช่นนี้นะ ไปเสียบตามปลั๊กผนังในบ้านหรือว่าปลั๊กเต้ารับแบบนี้ก็ได้ อันนี้ผมก็จะทดสอบทดลองนะครับ ลองดูว่า ทำงานยังไงบ้าง เดี๋ยวผมจะใช้หลอดไฟเป็นตัวอย่างนะครับ การกินกำลังวัตต์แบบ standby ยังไม่ได้เสียบยังไม่ได้เปิดอะไร เดี๋ยวผมจะปิดไว้ก่อน นะ อันนี้ปิดเปิด อันนี้คือปิดนะครับ ลักษณะการ standby อยู่ที่เกือบ1วัตต์นะประมาณ มีการ กระเพื่อมอยู่ที่ 0.6 วัตต์นะครับไม่ถึง 1 วัตต์นะ กรณีอย่างนี้แล้วถ้า on ถ้า on ก็จะกินไปเกือบ11 วัตต์เนาะ นะครับก็จะตัดเป็นช่วงเหมือนมีการ ตีไปก็คือประมาณ 0.8 วัตต์แล้วนะครับกรณี on นะกรณีเปิดเครื่อง แต่ถ้า off ไว้ก็คือปิดเครื่อง ก็จะลดลงไปเหลือแค่ 0.6 วัตต์ อันนี้กรณีการกินไฟ standby นะครับ ทีนี้ก็เสียบหลอดไฟลองดูเปิดนะครับ เราก็เสียบปลั๊กไว้อย่างนี้แช่ไว้อย่างนี้เลยนะครับทีนี้ถ้าเราต้องการเปิดเราก็กดสวิตช์ตัวนี้นะหลอดไฟก็จะสว่างนะครับปิดก็คือ กดปิดกดเปิด นะกดปิดกดเปิด อย่างนี้นะครับ ส่วนการกินกำลังวัตต์อันนี้ก็ขึ้นกับโหลดนะครับอย่างเช่นหลอดไฟหรืออะไรเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มาเสียบนะอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับเมื่อกี้ 0.8 กรณีไม่ต้องเสียบเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไร smart plug ตัวนี้ต้องเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ภายในบ้านต้องมีเราเตอร์ที่ปล่อย Wi-Fi ออกมาภายในบ้านนะครับทำการสแกนติดตั้งแอปตามที่เขาบอกไปก็จะมีแอปก็คือ Smart Drive แล้วก็ tuya smart ก็เข้าไปใน Play Store หรือว่า App Store สำหรับ iOS อันนี้เป็น Android นะครับ ผมก็จะเข้าไป Smart Drive แอปทั้งสองตัวนี้จะมีการลงทะเบียนนะครับลงทะเบียนเพื่อสร้าง Account ขึ้นมาก่อน ผมก็ agree ยอมรับไป เข้าสู่ระบบด้วยบัญชีถ้าเราลงทะเบียนไว้ก่อนแล้วแต่ถ้าเรายังไม่ได้ลงทะเบียนเราก็กดลงทะเบียน การลงทะเบียนก็ติ๊กตรงช่องสี่เหลี่ยมยอมรับก็ต้องใส่อีเมลที่สมัครนะครับแล้วผมก็ใส่อีเมลสมัคร นะครับ รหัสตัวนี้นะครับเขาก็จะส่งไปทางอีเมลนะครับเราก็ต้องเข้าไปอ่านอีเมลแล้วก็นำรหัสมากรอกนะครับ ทีนี้เราก็ตั้งค่ารหัสผ่านที่จะเข้าแอปนะครับก็คืออันนี้ก็เราเป็นคนตั้งเองคือให้ผสมตัวเล็กตัวใหญ่แล้วก็ตัวเลขด้วย ก็ใส่เข้าไปนะครับ ก็ยอมนะครับยินยอมไปก็นะติ๊กทั้งสองยินยอมไปก็ ไปที่แอป ลงทะเบียนแอปแล้วก็จะได้หน้านี้มานะครับก็คือใช้อีเมลในการสมัครลงทะเบียนเขาก็จะส่งรหัสยืนยันตัวตนไปที่อีเมลเราแล้วก็เข้าไปเปิดอ่านอีเมลนำรหัสตัวนั้นมากรอกเสร็จแล้วก็สร้าง password เราก็แค่นี้เองแล้วก็กดแล้วก็เข้าก็จะได้หน้าแอปนี้มา อุปกรณ์อะไรก็ยังไม่มีอะไรนะครับเพราะยังเป็นแอปเปล่าๆนะ มีสั่งงานด้วยเสียง Google Assistant หรือ Alexa นะครับเราก็ทำการบวก เพื่อจะอุปกรณ์นะครับก็คือ add device ไปที่ add device จะเพิ่มอุปกรณ์ ก็หาในตำแหน่งนี้นะครับก็ continue อนุญาตเปิดมีการเปิด GPS ด้วย เปิดบลูทูธ ก็มีให้แบบเต้ารับไฟฟ้าอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ถ้ายังไม่เจอลองกดเปิดก่อนเปิด เปิดเครื่องนะครับ นะ ต้องเปิดเครื่องนะก็คือกด on ก่อนให้หลอดไฟติดอย่างนี้ให้เครื่องทำงานก่อนก็จะเจอขึ้นมานะครับว่าคำว่า smart plug แล้วก็กดเข้าไปจิ้มเข้าไปนะครับ Smart Plug จะเชื่อมต่อ Wi-Fi แค่ 2.4 กิกเราต้องเลือกตัวนี้เป็น 2.4 กิกก่อน เดี๋ยวผมเลือก 2.4 กิก อันนี้คือเชื่อมต่อ 2.4 กิกแล้ว ก็กลับไปนะ ทีนี้ก็ใส่รหัส Wi-Fi บ้านเราเดี๋ยวผมใส่รหัส เมื่อใส่รหัสแล้วก็ถัดไป ก็จะมีขีดขึ้นตรงนี้นะ ความก้าวหน้าตรงนี้นะครับรอจนเต็ม ตอนนี้กำลังเริ่มเพิ่มอุปกรณ์อยู่ เสร็จเรียบร้อยนะครับเสร็จสมบูรณ์แล้วก็เสร็จสมบูรณ์ โอเคเดี๋ยวก็ได้หน้าอะไรขึ้นมา ก็น่าจะเป็นหน้าควบคุม รอสักพักเป็น smart plug ที่ปลั๊กไฟที่สามารถเอาไปเสียบกับอุปกรณ์ไฟฟ้าอะไรอย่างนี้ตอนนี้อยู่ในสถานะ on นะครับ power on อันนี้ power off นะครับสั่งงานได้แล้ว นะ อันนี้สั่งงานได้แล้วนะครับ off ทีนี้ผมก็สามารถใช้มือถือควบคุมอยู่ต่างแดนได้อยู่ห่างไกลได้โดยใช้คลื่นอินเทอร์เน็ต มือถือตัวนี้ก็จะเชื่อมต่อ Wi-Fi ในบ้านหรือจะออกไปข้างนอกโดยใช้เน็ตมือถือก็ได้ on off อะไรเนี่ย ก็มีอะไรบ้าง timer ตั้งเวลา แป๊บหนึ่ง ตั้งเวลา เขาดาวนับเวลาถอยหลัง หรือจะตั้งเป็นแบบ ให้ทำงานแบบไหนนะครับ กี่ นี่ add แบบว่าจะให้ทำงานหยุดทำงาน สตาร์ททำงานกี่โมงกี่นาทีหรือจะเป็นสัปดาห์อะไรอย่างนี้ อย่างเช่นวันเสาร์วันศุกร์อย่างนี้นะครับอย่างเช่น Friday วันศุกร์ จะ switch on นะครับ off อะไรอย่างนี้ มาตั้ง ทำงานได้แบบเป็นวันเป็นสัปดาห์เป็นอะไรอย่างนี้ได้นะ ตั้งทุกวันอย่างนี้ก็ได้ โอเคอย่างเช่นอย่างนี้ ตั้ง on ไว้ ทุกวันนะครับ on ที่เวลา ตั้ง อย่างเช่นตั้งสัก บ่าย 3 โมง ตรงก็เลื่อนไป00ต้องเลื่อนมาเป็น00มือถือผมเก่าหน่อยก็อาจจะ ช้านิดนึง อย่างนี้ก็คือบ่าย 3 โมงนะครับ save กด save ก็ได้แล้วก็คือทุกวันนะ everyday everyday switch 1 on นะครับทุกวันเลยเมื่อกี้ผมตั้ง เนี่ยเราตั้งคิวไว้ ตั้งคิวการทำงานตั้ง step การทำงานไว้ปิดเปิดเป็นเวลาไหนแล้วก็กี่วันวันไหนบ้างหรือทั้งหมดหรือสัปดาห์อะไรอย่างนี้ หรือจะตั้งเวลา นับถอยหลังก็ได้นะครับเขาดาวอย่างนี้ ดีอันนี้เราก็ไปศึกษาการใช้งานแอปเอานะครับ โอเคนะครับตั้ง on อันนี้ electric ก็ได้ อ๋อมีการนับพลังงานที่ใช้ด้วยนะครับ วันนี้ใช้ไปกี่กิโลวัตต์แล้ว นะกี่หน่วยแล้วอะไรอย่างนี้แรงดันไฟฟ้าเท่าไหร่223 โวลต์ total power อะไรอย่างนี้ ใช้งานกับแอปพลิเคชันอีกแอปพลิเคชันหนึ่งก็คือ tuya smart จากเมื่อกี้ใช้ Smart Life นะครับ จิ้มเข้าไป ใช้อีเมลลงทะเบียนแล้วก็สร้าง password เหมือนเมื่อกี้นะครับ เหมือนตัว Smart Life เลย เมื่อลงทะเบียนแล้วก็สร้าง password จะได้หน้าตาแอปพลิเคชันเหมือนกันเลยนะกับตัวของ Smart Life ทำการเพิ่มอุปกรณ์ตัว Smart Plug ตัวนี้ ก็บวกเหมือนกันนะครับ Add Device เหมือนกัน จะไม่เจออุปกรณ์นะครับ จะไม่เจอชื่ออุปกรณ์ตัว Smart Plug ตัวนี้ เนื่องจากตัว Smart Plug ตัวนี้ได้ผูกกับตัวแอปพลิเคชันของตัว Smart Life แล้วนะครับ ของตัว Smart Life ไว้นะ ก็คือรับ IP จากตัว Smart Life ไว้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องทำการรีเซ็ตตัว Smart Plug ทำยังไงก็คือ กดปุ่ม power นะครับ ตรงนี้ ค้างไว้ 5 วินาที กดแช่ไว้เลยนะครับ จนหลอดไฟ กระพริบนะสังเกตที่หลอดไฟจนหลอดไฟกระพริบ กดใหม่นะครับ หลอดไฟกระพริบยังกระพริบแล้วใช่ไหมครับเนี่ย นี่คือการรีเซ็ตนะครับรีเซ็ตเพื่อจะให้อุปกรณ์ตัว Smart Plug ตัวนี้ไปผูกกับแอปพลิเคชันอื่น ทีนี้ก็เข้าไปแอป Tuya เมื่อกี้นะครับ เจอชื่อแล้วใช่เมื่อเรารีเซ็ตนะครับรีเซ็ตก็คือยกเลิกผูกกับแอปพลิเคชันอื่น ก็จะเจอก็คือเป็นอุปกรณ์ว่างเนี่ยเลือก Wi-Fi ก็คือ 2.4 จิกเหมือนเมื่อกี้นะครับ เลือก 2.4 จิกใส่ password นะครับใส่ password รหัส Wi-Fi ก็ถัดไป ก็รอความคืบหน้าเหมือนตัว Smart Life นะ รอการผูกนะครับ การ add การเพิ่มอุปกรณ์ ก็คือเพิ่มเสร็จ เดี๋ยวก็จะ แป๊บหนึ่งหน้าก็อาจจะ นะครับ นะก็ลอง control ดู on off ได้ ได้แล้วก็ ย้อนกลับไปก็จะมีรายชื่อ Smart Plug ขึ้นมาบนหน้าแอป นะครับเราก็สามารถควบคุมตรงนี้ได้เลย เห็นไหมครับ จะมีสัญลักษณ์ปิดเปิด power อยู่ตรงนี้ ก็สามารถปิดเปิดได้เลย หรือเราต้องการจะทำอย่างอื่นเราก็กด ตรงขยายนี้นะ ที่เป็นอักษรชี้ลงนี้นะครับ นี่เราสามารถขยายก็คือ on off ตรงนี้ หรือจะมาตั้งเวลาแบบเขาดาวนับถอยหลัง สามารถตั้งโอถึง 86,400 วินาทีก็คำนวณเอาเป็นกี่นาทีกี่ชั่วโมงประมาณนี้เลื่อนเอาอย่างนี้ก็ได้ สัก 3 วิ จะ on นะครับ แต่ทีนี้ถ้าผมต้องการสัก3วิเพื่อจะ off เมื่อกี้ on นะ สัก2วิก็ off ตัวนี้ก็เป็นการให้ status delay ว่าจะเป็นแบบไหนเป็น off เป็น on นะครับ หรือจำสถานะล่าสุดเมื่อสูญเสียไฟ ถ้าเมื่อสูญเสียไฟก็คือถ้าเปิดเครื่องเลยก็คือเมื่อไฟเข้าผมต้องการให้ on นะจำไว้นะครับ กรณีไฟหายอย่างนี้นะครับ กรณีไฟฟ้าดับหรือว่าเราปิดสวิตช์หลัก หรือเราปิดเบรกเกอร์ไว้นะครับ เมื่อ on เนาะ นะก็คือตัว Smart Plug ก็จะ on เลย ก็เหมือนเราที่เราตั้งสถานะตัวนี้ไว้ status ตัวนี้นะครับ Relay status ก็คือจะให้เริ่มต้นแบบไหน จะให้เริ่มต้นที่ทำงาน on เลย หรือจะให้จำครั้งล่าสุดเมื่อที่ใช้งานนะครับ การจำการใช้งานครั้งล่าสุดก็คืออยู่ที่สถานะไหน นะครับ อย่างเช่นอยู่ที่สถานะ off เมื่อไฟฟ้าเกิดการไฟฟ้าสูญเสียไฟฟ้าดับ หรือว่า ปิดสวิตช์ปิดเบรกเกอร์ เมื่อไฟมาก็จะ จำสถานะนั้นไว้ อย่างเช่นผมจะให้ off นะ เมื่อปิดเบรกเกอร์สมมตินะครับ ปิดสวิตช์ปิดเบรกเกอร์ แล้วก็เมื่อไฟมา ก็คืออยู่ก็จะจำสถานะคือ off ไว้ นะครับ ตัว Smart Plug ก็จะไม่ on นะจนกว่าเราจะไป on โดยปุ่มสวิตช์ตรงนี้หรือ on ด้วยปุ่ม power ตรงนี้ อย่างนี้ ส่วนมากเขาก็จะจำสถานะครั้งล่าสุดไว้นะครับ Child Lock ก็คือป้องกันเด็กนะครับ ป้องกันเด็กประมาณว่า on ไว้ไม่ เหมือน เห็นไหมครับ ก็คือป้องกันเด็กไปกดสวิตช์เล่นนะ ตรงนี้นะ Child Lock ป้องกันเด็กไปกดสวิตช์เล่นแบบปิดเปิดปิดเปิดอย่างนี้เป็นกรณีเราเสียบไว้ปลั๊กผนังหรือ ใกล้ๆมือเด็กอะไรอย่างนี้ นะครับ ก็จะไม่สามารถอันนี้แต่ก็ยัง on off ทางแอปพลิเคชันได้นะครับ แต่ก็ on off ทางสวิตช์ ไม่ได้นะ จะไม่สามารถควบคุมผ่านสวิตช์นะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะต้องการควบคุมผ่านสวิตช์ก็คือต้อง off ไว้ off ตัว child lock ไว้ ถึงจะสามารถมาสั่งงานด้วยสวิตช์ตรงที่เครื่อง คือป้องกันเด็กนั่นเอง อันนี้ก็เขาดาก็ไม่มีอะไรนะครับ อันนี้คือเป็นส่วนที่ขยายออกจากตรงนี้นะ